สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการเพิ่มยอดไลค์ Facebook ปี 2024 นี้ค่ะ
ขั้นแรกนะคะให้เข้าไปที่หน้า Google ค่ะ แล้ว search หาคำว่า www.tumhai-social.com สะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-social.com
เข้ามาถึงหน้าแรกนะคะ ให้เรากดตรงคำว่าสมัครใช้งานค่ะ หลังจากนั้นนะคะกรอกชื่อผู้ใช้อีเมล แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน 8 ตัวค่ะ
แล้วกดตรงคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะ
หลังจากนั้นนะคะให้เราคลิกไปตรงคำว่าเติมเงินค่ะ เพื่อเติมเงินเข้าระบบนะคะ สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่แอดทำให้นะคะ หรือคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากแอดไลน์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เรานะคะทักหาแอดมินแล้วแจ้งเติมเงินได้เลยค่ะ เรานะคะแจ้งเว็บแล้วก็ชื่อผู้ใช้ของเรา หลังจากนั้นนะคะ เราก็แจ้งสลิปการโอนเงินให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเติมเงินแล้วค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ให้เรานะคะดูตรงคำว่าหมวดหมู่ค่ะ แล้วเลือกตรงคำว่า Facebook ต่างชาติค่ะ หลังจากนั้นดูตรงคำว่าบริการนะคะ แล้วเลือกตรงคำว่าไลค์โพสต์รูปวิดีโอ Facebook ต่างชาติค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำลิงก์ Facebook ที่ต้องการเพิ่มเนี่ยมาวาง แล้วใส่จำนวนได้เลยค่ะ แล้วกดส่งนะคะ
ตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าโพสต์ของเรานะมีคนกดไลค์อยู่ที่0คนนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากเราเพิ่มไลค์ไปแล้วเนี่ยยอดไลค์ของเราจะเพิ่มขึ้นไปที่เท่าไหร่ และนี่นะคะคือยอดไลค์ของเราเพิ่มขึ้นจริงๆด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะสนใจอยากปั๊มไลค์ Facebook แบบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยค่ะ ที่ www.tumhai-social.com ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-social.com ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ